สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ศูนย์เรียนรู้กลุ่มภารกิจพัฒนาคุณภาพองค์กรและความเป็นเลิศของโรงพยาบาลสวน Saranrom จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ วันนี้ชั่วโมงเรียนรู้หรรษาของเราค่ะ อยู่กับครูแยมนะคะ ในหัวข้อแน่นอน ร้องฮุกเก่ง เรียนภาษาอังกฤษผ่านบทเพลงฮิตนะคะ Master the Hook Learn English Through Hit Songs ค่ะ พบกับครูแยมนะคะ นางสาวพิชยานิพันธ์ชูหนูพยาบาลวิชาชีพอยู่ที่โรงพยาบาลสวน Saranrom จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะมอบเวลานี้ให้กับครูแยมเลยนะคะ
ค่ะสวัสดีทุกท่านอีกครั้งนะคะ ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะเอ่อเดือนนี้น่าจะเป็นรอบที่อ้อรอบรอบแรกของเดือนเดือนพฤศจิกายนนะ รอบที่แล้วอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ คือเหมือน กับว่าเป็น อี พี หนึ่ง อี พี สอง อะไรประมาณนี้นะคะ วันนี้ <coughs> ขออภัยค่ะ วันนี้ก็จะเป็นเพลงที่เอาใจ คุณแม่ของเด็กๆ Gen Alpha นะคะ ตามที่เคยสัญญาเอาไว้นะคะ เดี๋ยวจะขออนุญาตแชร์สไลด์นะคะ นี่ อ่า ก็ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ สิบเอ็ดทับหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะได้ดูกันว่าเอ่อเพลงที่เรียนวันนี้เป็นเพลงอะไรนะคะ ก็ เช่นเคย กิจกรรม เรียนรู้ใน วันนี้ก็จะ warm up เองแล้วเราก็จะคำหรือว่าประโยคอะไรได้บ้างนะคะ แต่ขอบอกก่อนว่า อี พี นี้เพลงค่อนข้างจะยาก เพราะว่ามัน ไม่ชัดนะคะ แต่อยากให้ลองตั้งใจฟังนะคะ เดี๋ยวรบกวนพี่แป๋ว stop record ก่อนนะคะ
เสียง เสียงมัน เสียงมันขาดขาดด้วยไง คือวันนี้เน็ตดูน่าจะไม่ค่อยโอเคอะค่ะ
อ๋อ
แล้วก็เสียงมันซ่า
อ๋อ โอเค นี่หนูอยู่ชั้นห้า
ยูยู every อะไรสักอย่าง
คือจริงๆแล้วอ่ะ
ปรับอะไรสักอย่าง
พี่เป๋าไม่เคยได้ยินเพลงนี้จริงเหรอ
มันคือคือเพลงอะไรอะไม่รู้มัน
ต้องเคยได้ยินบ้างแหละ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าเพลงอะไร ชื่อเพลงว่า Soda Pop ค่ะ ซึ่งเป็นเพลงประกอบ
ดูได้
ภาพยนตร์แอนิเมชันใน Netflix นะคะ เรื่อง K-pop Demon Hunters นะคะ ซึ่งก็ออกฉายในปีนี้แหละ
ดูดู
นะคะ ซึ่งก็จะเป็น สมาชิกวงบอยแบนด์เป็นวงสมมุตินะคะ ชื่อว่าซาจาบอย ซึ่งก็จะประกอบด้วยแอนดรูว์ชอยซามูเอลลีเควินวู เอ่ออะไรนะ อ่านว่าอะไรแล้วเนี่ยเน็ก หนูจำชื่อเขาอ่านไม่ได้เดี๋ยวนะ ดังเป็นไวรัลนะคะ เป็นจังหวะ synth-pop ที่สดใสและก็ติดหูนะคะ แล้วก็ได้รับความนิยมอย่างมาก โดยเฉพาะเด็กๆถ้าประถมเนี่ยไม่มีใครไม่รู้จักเลยนะคะ เด็กเล็กๆก็น่าจะรู้จักเนาะ ความหมายของเพลงนี้ก็คือจะเป็นการเปรียบเทียบคนรักเหมือนกับเครื่องดื่มนะคะ Soda Pop อ่าทำให้ให้ความรู้สึกหวานสดชื่นแล้วก็ขาดไม่ได้นะคะ จริงๆแล้วเพลงนี้อ่ะคือตัดสินใจอยู่นานอยู่เหมือนกันว่าเอ๊ะเราจะเอาเพลงนี้หรือเปล่าแต่ที่มาของการมาสอน อี พี นี้นะมาจากลูกชายนะคะ ก็คือว่าลูกชายเนี่ยร้องเพลง แต่ว่าคือในซีรีส์มันมีเพลงหลายเพลงมากเลยแล้วก็มันมีเพลงที่ยากที่สุดเลยนะที่ที่ฟังแล้วคือแบบอยู่ลูกก็แรปเพลงนี้ออกมาอย่างเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกทึ่งว่าเออเด็กสมัยนี้เนาะเขาเขาฟังเพลงแล้วเขาก็แบบสามารถร้องเพลงที่มันยากๆอะตามได้แล้วก็เลยให้ลูกอะช่วยช่วยแนะนำว่าถ้าแม่จะสอนเพลงเนี้ยพี่แนะนำว่าให้แม่สอนเพลงอะไรก่อนเขาบอกให้เริ่มที่เพลงนี้ก่อนเพราะว่าง่ายที่สุดนะคะอันนี้คือง่ายที่สุดนะคะ โอเค อ่าทีนี้เรามาดูเรียนรู้เนื้อเพลงกันเลยอ๋อแล้วก็อยากจะบอกอีกนิดนึงตอนแรกว่า ว่าจะสามารถเอาเพลงนี้มาได้หรือเปล่าเพราะว่ามันมีเนื้อของท่อนเกาหลีอยู่ด้วยปนกันอยู่ในเนื้อเพลงนะคะซึ่งพอมาทบทวนจุดประสงค์ของ ของช่วงนี้ก็ของของช่วงที่ที่แยมสอนก็คือเราเราต้องการร้องฮุกได้ใช่ไหมคะก็เลยโอเคในเมื่อฮุกมันเป็นภาษาอังกฤษเราก็สามารถที่จะฟังแล้วก็เรียนรู้ได้แล้วก็ร้องได้นะคะ อ่าพี่แป๋วเดี๋ยวพี่แป๋วมีได้ยินคำว่าอะไรบ้างไหมคะ
มีแน่ๆก็คือ every แน่ๆแล้วก็
มีได้ยินคำว่าอะไรบ้างไหม อ่า
พอปพออะไรสักอย่างพอพอแล้วเนี่ย ยูอาร์
<laughs> โซดาป๊อป หนู หนูฟังออก
ยู อาร์ แน่ ยูอาร์
ใช่ฟังออกแค่เนี้ยเยอะเยอะมา soda pop มาได้ soda pop ฟังฟังออกแค่นั้นแต่นอกก็ฟังไม่ออกเลยนะคะคือแบบถ้าให้คะแนนความยากเพลงนี้หนูขอให้เต็ม สิบเลยแล้วกันนะคะว่า ฟังยากมากเลยนะคะ แต่ว่าพอมาได้เราได้มาดูเนื้อก็จะทำให้เราเข้าใจมากขึ้นค่ะ ก็เนี่ยค่ะท่อนแรกนะคะเอ่อ เขาร้องว่า you all you are I can think of นะคะเธอเป็นสิ่งเดียวที่ฉันคิดถึงเลยนะ Every drop I drink up ก็คือ ฉันจะดื่มเธอให้หมดไม่เหลือเลยสักหยด drop drop ก็คือหยดนะคะ drink up ก็คือดื่มนะคะ ยกยกดื่มเนาะ แล้วก็ you're you're my soda pop เธอคือน้ำอัดลมของฉัน my my little soda pop นะคะ เจ้าน้ำอัดลมของฉันนะคะ ทวนอีกครั้งหนึ่ง You all I can think of เธอเป็นสิ่งเดียวที่ฉันคิดถึงเลยนะ Every drop I drink up ฉันจะดื่มเธอให้หมดไม่เหลือสักหยด You're my soda pop เธอคือน้ำอัดลมของฉัน My little soda pop เจ้าน้ำอัดลมของฉัน ให้ดูสีแดงเอาไว้นะคะ เพราะเดี๋ยวเราจะมาเติมคำกันเนาะ ท่อนต่อไปนะคะ ยังไม่จบท่อนฮุกนะคะ ท่อนต่อไปก็คือ cool cool ที่แปลว่าทำเย็นนะคะ cool me down ก็คือทำให้เย็นลง cool me cool me down you're so hot ทำให้ฉันเย็นลงได้ทั้งที่เธอน่ะ hot สุดๆ pour me up I won't stop pour ที่แปลว่าเทนะคะ
อืม
เทใส่ฉันเลย ฉันจะไม่หยุดแน่ๆ You're my soda pop เธอคือน้ำอัดลมของฉัน My little soda pop My little soda pop อ่า ท่อนอีกครั้งนึงนะคะ ท่อนหลัง Cool me down you're so hot ทำให้ฉันเย็นลงได้ทั้งที่เธอน่ะ hot สุดๆ Pour me up I won't stop เทใส่ฉันเลย ฉันจะไม่หยุดแน่ๆ You're my soda pop เธอคือน้ำอัดลมของฉัน My little soda pop เจ้าน้ำอัดลมของฉัน แล้วก็ My little soda pop อีกครั้งหนึ่งนะคะ อย่าทวนหมดอีกครั้งหนึ่ง You all I can think of แต่ว่าเดี๋ยวเวลาเขาร้องเขาก็จะเป็นการรวบคำอะไรเงี้ยทำให้เราแบบเอออาจจะฟังยากดูนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ You you all I can think of เธอเป็นสิ่งเดียวที่ฉันคิดถึงเลยนะ Every drop I drink up ฉันจะดื่มเธอให้หมดไม่เหลือสักหยด You're my soda pop เธอคือน้ำอัดลมของฉัน My little soda pop เจ้าน้ำอัดลมของฉัน Cool me down you're so hot ทำให้ฉันเย็นลงได้ทั้งๆที่เธอน่ะ hot สุดๆ Pour me up I won't stop เทใส่ฉันเลย ฉันจะไม่หยุดแน่ๆ You're my soda pop My little soda pop โอเค เธอคือน้ำอัดลมของฉัน เจ้าน้ำอัดลมของฉัน โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาเติมคำกัน You all I can think of every อะไรคะพี่แป๋ว every every พี่แป๋วช่วย เติมคำหน่อยค่ะ every every ที่แปลว่าหยด
You every every drop
Hello
every drop
every drop I I
I drink up
ดื่ม ยกขึ้นดื่มนะคะ
drink up นะ อืม
Yeah I drink up you're my ชื่อเพลงเลย
You you're my soda pop
ถูกต้อง My Little Soda Pop
มี little ด้วย
อ่า
soda
อู้แต่อ่าเฉลยถูกต้องอ่าต่อไป
แล้ว
ท่อนต่อไปนะคะ ทำให้ทำให้เย็นนะคะ
ก็ Cool cool me down
Cool ถูกต้อง
you are so hot
you are so hot ใช่ แล้วก็ที่แปลว่าเทค่ะ
pour pour me up
pour ค่ะ pour pour
pour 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 me up
pour me อ่ะ ใช่ pour me up I want
pour me up I want I won't stop
ไม่หยุดอ่ะไม่หยุด yeah I won't stop ฉันจะไม่หยุด
I won't stop
you're my soda pop my ที่แปลว่า
you're my my little support my little
ใช่
support
อ่าเราได้เฉลยถูกหมดเลย cool me down you're so hot pour me up
Cool me down you're so hot
I won't stop you're my soda pop my soda pop เป็นไงคะพี่แป๋วพอเรียนดูดูเนื้อแล้วพี่แป๋วว่ามันยากไหม
pour me up ดูเนื้อไม่ยากแต่เวลาเขาร้องอ่ะเหมือนเสียงที่เราได้ยินมันซ่าซ่า
ใช่มัน ใช่
แล้วบางทีอะเน็ตไม่ดีก็แบบฟังขาดขาดได้แต่ยัวยัวก็
คือแบบ มัน อืม อาจจะเดี๋ยวค่อย
ไม่น่าป๊อปป๊อปแป๊บแป๊บแป๊บ
ค่อยไปฟังหลังจากนี้เดี๋ยวค่อยไปฟังแบบว่าว่างๆวันนี้หนูว่าคำศัพท์ก็ไม่ยากนะคะเป็นอ่าอย่างเช่นคำว่า drop ก็แปลว่าหยดนะคะทำให้ตกหยดน้ำอะไรพวกเนี้ย drink up ก็เป็นกริยาวลีนะคะก็คือดื่มให้หมดอ่าดื่มจนหมดแก้วหมดแก้ว soda pop ก็คือน้ำอัดลมนะคะเอ่อ cool me down ก็คือทำให้เย็นลงนะคะ pour me up ก็คือเอ่อเทให้ฉันหน่อยอะไรเงี้ยรินให้ฉันอีกอย่างนี้นะคะแต่ว่าไม่ได้หมายถึงรินเหล้าในที่นี้หมายถึงรินรินน้ำโซดานะคะโซดาอย่างที่เขาบอกนะคะอ่าโอเคคำศัพท์มีเท่านี้เดี๋ยวจะให้ไปฟังเพลงกันนะคะแบบเวอร์ชั่นเต็มเต็มอีกทีหนึงเดี๋ยวจะให้พี่แป๋วเอ่อ stop record อีกครั้งหนึ่งวันนี้ให้ไปฟังเพลงแบบเวอร์ชั่นเต็มกันนะคะเอ่อไม่ไม่ทราบว่าตอนพี่แป๋วฟังสัญญาณมันดีไหมคะ
ตอนฟังสัญญาณดีมันเริ่มจะแบบเอ่อหลังจากแรปอะพอเริ่มแรปสักพักหนึ่งอะค่ะมันก็หลุดเนาะอืม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไว้ฟังแบบนอกรอบก็ได้ค่ะแล้วก็
อืม
ลองดูแต่ว่าคือได้ได้ดูได้เนื้อไปแล้วหนูว่าอย่างน้อยก็ได้ฮุกทุกท่อนก็คือได้
ค่ะ
ถ้าถามว่าจำเนื้อได้
แล้วก็ถามเด็กๆแถวนี้เนาะเขาบอกว่ามันเป็นเพลงฮิตมากเลยนะเขารู้จักกันทั้งนั้นมีแต่คุณป้าแป๋วนี่แหละค่ะที่ไม่รู้เรื่องเขาบอกเขาเต้นได้ด้วย
ใช่ เขามีท่าด้วยนะ ใช่ ก็แบบต้องต้องไปฝึกเต้นด้วยนะคะ
อ่า
ยอมโซดาป๊อปให้น้องพีสอนให้น้องพีน้องยิ่นสอน
แล้วเมื่อกี้เมื่อกี้นี้น้อง น้องพีทำท่านี้ด้วยอะไรก็ไม่รู้อ่าแต่ว่ารู้จริง
ใช่ แล้ว
ไม่ไม่เป็นไรค่ะเหมือนเรา
เดี๋ยวยังมีอี พี อื่นอีก
เออเราอยู่กันคนละโลก ก็ทำให้เราได้เปิดโลกนะว่าจริงๆแล้วอ่ะการที่เด็กๆสนใจเพลงพวกเนี้ยมันทำให้เขาได้เรียนรู้ภาษาอังกฤษเนาะเพราะว่าการเรียนรู้ว่ามันมาจากความสนุกแล้วเขาก็จะเรียนรู้ภาษาอังกฤษโดยธรรมชาติไม่ต้องแบบไปบังคับเหมือนกับเขาก็อยากจะรู้แล้วก็
ใช่ใช่ค่ะ
accent อะไรมันก็จะได้ตามไปด้วยเพราะว่าการเรียนรู้ที่ดีอ่ะมันอยู่ในอารมณ์ที่สงบแล้วก็มีความสุข
ค่ะ
อันเนี่ยถ้าคุณพ่อคุณแม่ไปบังคับลูกเรื่องเรียนภาษาอังกฤษแบบ
ใช่
จริงจังแกมมาอะไรนักหนานะบางทีให้ลูกเรียนรู้จากสิ่งที่เขาชอบนะจังหวะที่สนุก แล้วเขาก็จะเรียนรู้นะแล้วในเพลงนี้มันมีภาษาเกาหลีด้วยใช่ไหม
อ่า ใช่ ตรงเกาหลีก็เอาตัวรอดกันเองนะคะแต่ว่าท่อนฮุกภาษาอังกฤษได้แน่นอน
เหมือนพี่จะบอกว่าลูกพี่เป๋าอะไม่ต้องไปเรียนภาษาเกาหลีเลยแต่เขาว่าพูดภาษาได้จากการที่เขาดูซีรีส์
อืม ใช่
จริงแล้วเวลา
หนูก็ฟังได้เป็นบางประโยค
แล้วบางคำอ่ะเขาเขียน
เข้าใจเป็นบางประโยค
เขาอ่านได้ด้วยนะบางคำอ่ะคือคือมันมาจากการที่
อื มอืมแต่ว่าอ่านไม่ได้
มันมีความสุขมีความสุขจากการได้เรียนรู้อะไรบางอย่างชินจังอะชินจังอะไรแบบที่แบบ อะไรที่เราดูเรื่อยๆอะค่ะเราก็จะได้เราก็จะได้โอตุเกะอะไรสักเกะ
ใช่ ใช่
<laughs> เราก็จะได้คำของเราเอง เวลาเจอคนที่คนเกาหลีเขาเข้าไปคุยได้เลยนะ แล้วทุกคนก็แบบไม่แปลกใจว่าไปเรียนเหรอไม่ได้เรียนเนี่ยบางทีเด็กบางคนนะคะจากการที่เขาแบบชอบเนาะ
อืม
สนุก
ใช่ใช่
แล้วก็ทำให้เขาได้ภาษาอังกฤษด้วยนะ You are
ใช่
I can drink soda
ยังมียากกว่านี้อีก
เออเมื่อกี้เห็นแล้วล่ะ
สุดจะปอก
ไอ อี พี สิบเอ็ดทับหนึ่งเนี่ยในเพลงนี้มันยังมีฮุกอีกส่วนหนึ่งนะมีแรปด้วยอืม
ใช่แต่คิดว่าเออ จะไปจะไปเพลงอื่นแหละเพราะว่ามันมีหลายเพลง <laughs> เดี๋ยวจะหลายอีพีเกิน
อ่าได้เลยค่ะวันนี้ต้องขอบคุณครูแยมนะคะที่พาเรามาสนุกเนาะได้เปิดโลกกว้างขึ้นเนาะว่าในโลกมันไปถึงไหนแล้วเนาะ
ค่ะ
Soda Pop ก็เป็นเป็นอีกเพลงหนึ่งที่ตอนนี้เด็กๆหลายคนรู้จักนะต่อไปพอเราได้ยินทำนองนี้เราก็จะได้รู้ว่าเขาพูดถึงอะไรเนาะ เป็นอะไรที่แบบทุกหยดทุกอย่าง
ค่ะ
<laughs> ความรักฉันกินหมด
อย่ามาเซดปอป
เออยำ
มาเลยเซดปอป
A little to the pop นะคะพอดีพี่เป๋าไม่กินน้ำมันลมมั้งเลยแบบไม่ไม่รู้เรื่อง <laughs> นี่ขอบคุณคุณแยมนะคะค่ะเป็นปานนะแต่ว่า
หวานใจ ค่ะ ค่ะ
เป็นคุณแม่ที่มีลูกนะคะแล้วก็เอาเรื่องราวที่เออ คุณแม่หลายคนเนาะสามารถเอาเพลงนี้นะคะไปพูดคุยกับลูกได้นะเป็นตัวสะพานเชื่อมก็ได้
ใช่
ในขณะเดียวกันก็
ใช่
อย่าเพิ่งแบบไป ต่อว่านะที่ลูกเรา บางอย่างทำอะไรที่มันนอกกรอบแต่หารู้ไหมว่าอันนี้คือการเรียนรู้ การเรียนรู้ภาษาอังกฤษเรียนรู้วัฒนธรรมเรียนรู้อะไรหลายๆอย่างนะคะผ่านความสนุกของเขานั่นแหละนะคะ
ค่ะ
วันนี้เราก็ได้เรียนรู้จากทั้งคำศัพท์ที่ไม่ได้ยากเกินไปนะคะได้ใช้เวลาพักเที่ยงอย่างมีความสุขขอบคุณน้องแยมนะคะแล้วก็
ค่ะ
สมาชิกท่านใดค่ะอยากจะไปเรียนรู้เพลงช่วงท่อนฮุกเนาะที่ได้เรียนภาษาอังกฤษด้วยก็สามารถเข้าไป ดูได้นะคะ ที่ YouTube ช่อง Saranrom Learning Channel ค่ะ จะมีช่วงของการเรียนภาษาอังกฤษหลายแบบนะ ถ้าเรียนกับคุกกี้ก็จะได้เรียนศัพท์ทั้งเพลงนะคะ แต่ถ้าเรียนกับครูแยมครูแยมก็จะเอาเฉพาะท่อนฮุกมา แต่น่าเสียดายอะค่ะ ที่คุณผู้ชมก็จะไม่ได้ฟังเพลงกับเราเนาะเพราะว่าเราอาจจะแบบโดนลิขสิทธิ์อะไรเงี้ยค่ะ ก็สามารถไปเปิดเพลงประกอบได้ขอบคุณมากๆนะคะ กลับมาพบกับเรื่องราวดีๆ แบบนี้ได้ใหม่นะคะ ในชั่วโมงเรียนรู้หรรษาเที่ยงครึ่งถึงบ่ายโมงทุกวันราชการวันนี้ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย